ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับลีนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็ก เก่าบ้าน เก่าคูโบต้าบ้านเราและเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็มานำเสนออิสกิ TA 210พวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบระบบ direct นะครับ มาพร้อมใบดันหน้าอู่ชัยยศบ้านหมี่นะครับ และผาน 5 PT นะครับ มาอัปเดตสินค้าตัวนี้ก็จะมา ทดสอบดันดินนะครับ นี้ตัวนี้ก็ทดสอบดันดินนะครับเผื่อลูกค้าต้องการรถตัวเล็กๆนะครับเอาไว้ปรับพื้นที่ให้เรียบนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับของเรานะครับ ก็มานำเสนอนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและยินดีแนะนำนะครับ และขายอะไรใหม่อะไรถอดด้วยนะครับ 099927734 8 ID Line @jrr2015 นะครับ และสวัสดี FC และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ร้านผมที่เรียกกันว่าสามแยกกุดม่วงนะครับ อะไรใหม่ของแฟนผม 0848821716 นะครับ